โดนครับ โดนครับ ชะโดครับตัวนี้ฮะ เรียบร้อยครับ สำเร็จครับผม สักครู่นะฮะ เหนื่อยแล้วครับ ตัวนี้ก็น่าน่าจะประมาณสามโลหน่อยๆนะฮะ เสร็จสายแก้คันจิ๋วนะฮะสีขาวครับตัวนี้ อุ้ยอุ้ย นี่ฮะ ชะโดครับผม ไซส์ก็น่าจะประมาณ สามโลหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวดู gripper แป๊บหนึ่งนะฮะ เกือบเกือบจะสามโลครับผม นี่ฮะ กัดสายแก้คันจิ๋วนะฮะสีขาวครับตัวนี้ นี่ฮะ นี่โดนเข้าไปมุมปาก ตะขอหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ชะโดครับไซส์สวยเลยนะครับ ก็ หมายตรงนี้นะครับ เมื่อวานผมก็โดนเข้าไปโดนไปตัวหนึ่งแต่ว่าหลุดนะฮะไซส์ จะใหญ่กว่านี้หน่อย เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ก็ สายแก้คันจิ๋วเนี่ยผมตีขึ้นบนบนแหนที่มันลอยๆอยู่บน บนผิวน้ำนะฮะ ก็ตีแล้วลากมาก็ตามมากัดสองรอบสามรอบนะฮะครั้ง รอบที่สามก็ เรียบร้อยฮะโดนเข้าไปมุมปากเลยฮะ สายแก้คันจิ๋วนะครับผมสีขาวฮะ ชะโดครับผม โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสายแก้คันจิ๋วครับ ใช้ได้ผลดีมากเลยครับผม โอเคครับสุดยอดมากครับสายแก้คันจิ๋วครับผม